สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกแล้วครับแล้วก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook Fanpage หรือว่าหนึ่งอีกหนึ่งช่องทาง TikTok ทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะวันนี้ก็มีล้อมือสองนะครับสภาพ เน้นแบบขายตามสภาพ turn มานะถ้าสวยก็ขายแพงหน่อยถ้าถูกก็อาจจะมีตำหนินิดนึงนะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงก็ขอคนที่รับได้นะรับได้ก็มาที่ร้านหรือตจวเรามีบริการจัดส่งนะวันนี้สี่ชุดนะฮะขอบสิบแปด สามชุดแล้วก็ขอบยี่สิบนะครับอีกหนึ่งชุดนะฮะนี่ เริ่มจากชุดแรกเลยนะครับตัวนี้ เอ็น ห้า อาร์ เอส นะตัวนี้ เอ็ม เค Performing นะฮะตัวนี้ล้อเป็นล้อเบานะฮะ เก้าจุดห้า ด้านหน้าอ่า สิบจุดห้า ด้านหลังล้อตัวนี้มีซ่อมล้าวมาหนึ่งวงนะต้องขออนุญาตบอกคุณลูกค้าก่อนนะล้อมีซ่อมมาหนึ่งวงนะฮะ ซ่อมแล้วนะฮะ มีซ่อมมาหนึ่งวงนะฮะ มีซ่อมมาหนึ่งวงนะฮะ อ่านี่นี่ให้ดูชัดๆในด้านหลังนะเดี๋ยวดูตำหนิกันไปเลยรับได้ค่อยซื้อนะเน้นขายจริงใจนะครับเน้นบริการนะฮะ อ่าขายไม่หลอกลวงผู้บริโภคแน่นอนครับตัวนี้นะ เก้าจุดห้า คู่หน้านะฮะ เอ็น ห้า อาร์ เอส ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับเดี๋ยวมาดูวงที่สองหน่อยสิ วงที่สองนะฮะ วงที่สองไม่มีซ่อมนะฮะวงที่สองไม่มีซ่อมนะฮะ อ่าแล้วก็วงที่สามวงที่สี่นี้จะเป็นสิบครึ่งนะฮะก็อาจจะมีลูกค้ามีกึ่ง ปาดเงานะครับกึ่งขี้เกลือออกมาแล้วนะฮะส่วนยางนะครับ อ่าเริ่มจากยางด้านหน้าเลยนะเส้นแรกนะ อ่าเริ่มจากยางด้านหน้าเส้นแรกนะ สองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะอันนี้คือคู่หน้านะปียาง ปียี่สิบนะครับโอ้โหแบบดอกสวยไหมตากล้องดูหน่อยเออ โอ้ยโคตรเหลือๆนะตากล้องบอกโคตรสวยนะเส้นที่สอง อ่า แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลัง สิบจุดห้า คู่ยาง สองเจ็ดห้าอ่าตากล้องดูยางหน่อย สองเจ็ดห้า สามห้านะครับด้านหน้าสองหกด้านหลังสองเจ็ดนะ อาร์ สิบแปด ปียางปีสิบเก้านะฮะปีสิบเก้านะอันนี้ยางจะต่างลายนิดนึงนะฮะข้างหน้าอีกลายข้างหลังอีกลายแต่ไม่เป็นไรครับขนาดใกล้เคียงกันนะฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตกหลุมลุ่งไม่ไม่แรงก็คงไม่มีปัญหานะอ่าสำหรับใครที่เน้นใช้งานสมบุกสมบันนี่ก็ชุดนี้ก็ขอให้ผ่านนะถ้าเกิดว่าวิ่งธรรมดาระมัดระวังหรือว่าอ่าวิ่งแบบ วิ่งแบบไม่ไม่ลุยมากนะก็ราคาไม่แพงนะชุดนี้ก็เอาไปถูกๆนะครับเพียงครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับนะล้อมือสองแต่สภาพ ลูกค้าเอาไปกลึงเงามานะฮะแล้วก็เคลือบเลกเกอร์ใหม่เหมือนเหมือนล้อใหม่เลยฮะยางก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทร้านเราก็ยังมีของแถมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นครับนี่นะน็อตล้อนะครับถ้าเกิดตัวนี้มีครอบดุมแล้วก็ขออนุญาตไปแถมที่หกรูนะฮะปลอกกันสั่นนะครับรถรุ่นไหนที่ใช้ปลอกกันสั่นเรามีแถมให้ด้วยครับนี่ครอบเบรกให้หนึ่งคู่เลยนะครอบเบรกหนึ่งคู่แล้วก็ น้ำยาตองเคผลิตภัณฑ์ของทางร้านเราเองนะครับเคลือบยางแอนพลาสติกเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสติกเกอร์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีแถมให้ทุกชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตจวจะส่งเราก็มีของแถมให้หรือว่ามาที่ร้านเราก็มีของแถมให้อ่าชุดหนึ่งผ่านนะครับหนึ่งชุดผ่านนะฮะหนึ่งหมื่นสองพันบาทเดี๋ยวเรามาตามต่อชุดที่สองครับตัวนี้หกรูนะฮะหกรูเป็นงานคอสมิดนะฮะโอ้งานไทยงานเทพด้วยนะคอสมิดนะตัวนี้สีน้ำตาลนะสีน้ำตาลขอบเงานะฮะสีน้ำตาลขอบตรงนี้จะมีเบลลิ่งกึ่งเงานิดนึงนะครับด้านขอบนะโลโก้ก็คอสมิดนะครับเป็นกึ่งเงานะฮะขอบสิบแปด เอส วัน นะฮะหกรูหกก้านนะฮะหกรูหกก้าน เก้าจุดห้า ในคู่หน้านะส่วนล้อก็ วงที่หนึ่งก็ถือว่าสวยนะครับพร้อมใช้งานนะวงที่สอง เดิมๆนะสติกเกอร์ยังอยู่เลยเดิมจริงๆนะวงที่สองก็สวยนะ วงที่สาม วงที่สามก็สวยนะฮะส่วนวงที่สี่นะฮะ อาจจะมีรอยเบียดอยู่นิดนึงนะฮะตามการใช้งานนะเป็นล้อมือสอง turn จากลูกค้ามานะ อ่าล้อเดิมๆครับไม่มีซ่อมนะเพจยังอยู่เลยนะคุณลูกค้านะ ดูด้านหลังหน่อยเพจยังอยู่เลยนะฮะ เพจล้อนะอันนี้สีเดิมๆครับนี่นี่นี่วงนี้วงนี้อาจจะหลุดไปบ้างนะครับนี่ วงนี้ยังอยู่ครับนะเห็นไหมเอ่ย เพจอ่าเห็นไหมคอนมิดอ่าด้านในเพจยังอยู่เน้นเดิมๆจริงๆนะฮะนี่ สามวงยังอยู่นะครับเพจนะเพจสามวงยังอยู่ คู่ยางวันนี้เป็นยางนิโตะสี่สองศูนย์นะครับ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ปียาง ปีสิบห้านะคู่หน้านี้ปีสิบห้านะปีสิบห้าแต่ดอก ดอกพอใช้งานนะปีสิบห้านะอ่าเดี๋ยวเส้นเส้น เส้นที่สองเป็นไงคู่หน้า อ่าดอกพอใช้งานนะฮะส่วนเส้นที่สามเส้นที่สี่นะครับอันนี้เป็นสิบครึ่งคู่หลังนะล้อสิบครึ่งคู่หลังนะฮะสองหกห้า หกสิบ สิบแปด สองห้าหกสิบ สิบแปดเหมือนกันนะครับปีสิบแปดนะ คู่หลังปีสิบแปดนะฮะ อ่าดอกก็พอใช้งานนะฮะเดี๋ยวมาดูเส้นสี่หน่อยเออ เส้นสี่ก็ถือว่าพอใช้งานนะชุดนี้ก็เอาไป เอาไปใช้งานนะครับเอาเป็นว่าแบบล้อ พร้อมยางนะฮะเอาไปถูกๆเลยครับเพียงนะครับ เก้าพัน บาทเท่านั้นพอนะฮะชุดนี้นะโอ้โหว้าวว้าวว้าวล้อคอสมิดแท้งานไทยครับ เก้าพัน เท่านั้นนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะ เก้าพัน ครอบนุ่มครอบเบรกนะล้อปลอกกันสั่นมีครบแถมนะครับขออนุญาตรีวิวแค่ชุดแรกชุดเดียวแต่ชุดอื่นๆมีแถมหมดนะฮะถ้ามี turn ราคาลงอีกครับรับบัตรเครดิตลงอีกนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ทีเด็ดของเราดีกว่านะนี่ชุดนี้บอกเลยใครได้ไปโคตรเหมือนใหม่บอกเลยนะฮะทีเด็ดทีเด็ดเลยชุดนี้นะฮะเบิกใหม่มีประมาณ ห้าหมื่น นะชุดนี้นะเบิกใหม่เกือบ ห้าหมื่น นะเป็นล้อแท้เลนโซ่ ตามมาตะใกล้ๆหน่อยตะกล้อง เลนโซ่นะครับเลนโซ่นะตัวนี้เดี๋ยวดูรหัสเขาหน่อยเลนโซ่ อาร์ ที เค นะฮะ หกรู หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดครับล้อสวยมากนะครับทั้งสี่ล้อเลยนะฮะล้อกว้าง เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อนะฮะเดี๋ยวตากล้องดูหน่อย ดูวงนี้ก่อนนะดูทุกวงเลยนะเดี๋ยวพาคุณลูกค้าเราดูทุกวงเลย อ่าไม่มีรอยเลย วงที่สอง โคตรเงานะครับบอกเลยโคตรเงาเหมือนใหม่เลยวงที่สองก็ไม่มีรอย วงที่สามนะฮะวงที่สามก็ไม่มีรอยนะฮะวงที่สามก็ไม่มีรอยไม่มีเกลือด้วยครับ ส่วนวงที่สี่นะครับ ก็แทบจะไม่มีรอยแล้วเอามีนิดนึงอ่านิดนึงอ่ะเดี๋ยวบอกกันชัดเจนตรงนี้เลยมีนิดเดียวตรงนี้เดี๋ยวเท่าเล็บไหมโอ้ยเท่าปลายเล็บนี่เองครับรอยแค่นี้เองถ้าเกิดผมเอาสีดำมาแปะนี่คือมองไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวเน้นรีวิวให้เห็นจ่าๆเลยว่ามีตำหนิแค่นี้จริงๆนะฮะ ส่วนยาง โอ้เทพด้วยนะล้อเทพนะเลนโซ่ล้อเทพยางนิโตะสี่สองศูนย์นะครับ เอส ดี นะฮะขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะปียาง โอ้โหปียี่สิบนะฮะโอ้โหแบบ ปีสดมากนะฮะปียี่สิบ ดอกยางเป็นไงเอ่ย เหลือๆนะบอกเลยทุกคนนะเหลือๆเลย เส้นที่สองเป็นไงเส้นที่สอง อ่าสวยนะ เส้นที่สามเป็นไงเส้นที่สาม อ่าสวยแก้มสวยทั้งสามเส้นเลยเส้นที่สี่นะแก้มสวยอีกนะเดี๋ยวดูดอกยางเส้นที่สี่หน่อย โอ้โหล้อสี่ผ่านยางสี่ผ่านนะครับบอกเลยนะปียี่สิบนะฮะ ทุกเส้นเลยนะฮะสวยๆเลยนะฮะก็ชุดนี้เบิกใหม่นะฮะมี สี่หมื่น กว่าแน่นอนครับแต่วันนี้จัดให้คุณลูกค้าเพียงครับ สองหมื่นสามพัน บาทพอครับว้าวนะ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับอยู่ตจวไม่ต้องน้อยหน้าไม่ต้องถึงมาที่ร้านเราก็ได้นะเรามีบริการจัดส่งขนส่งเอกชนนะประมาณห้าวันถึงบ้านนะฮะส่วนลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆชลบุรีหรือเขตละแวกใกล้เคียงชลบุรีนะมาที่ร้านนะฮะเรามีรับ turn ด้วยนะราคาลงอีกสมมติว่า สองหมื่นสามพัน ผม turn ให้ แปดพัน ลูกค้าจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โหได้ล้อเทพยางเทพบอกเลยชุดนี้คุ้มมากๆของแถมครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นมีแถมครบนะเดี๋ยวมาเลือกที่ร้านนะถ้าติดตั้งมาเลือกที่ร้านตจวก็เลือกสีได้ครับไม่ต้องน้อยหน้าหน้าร้านเลยตจวเรามีจัดส่งให้นะไกลแค่ไหนเราจัดส่งให้ฟรีครับ สองหมื่นสามพัน บาทรับ turn นะครับรับบัตรเครดิตนะครับทุกธนาคารเลยนะฮะ ดอกเบี้ยเดี๋ยวมาคุยกันนะครับอ่า แวต สามเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ดอกเบี้ยนะ แวต สามเปอร์เซ็นต์ นะโอเคส่วนตบท้ายอีกหนึ่งชุดนะครับขอบยี่สิบชุดนี้ราคาหลักพันนะฮะขอบยี่สิบหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ตัวนี้ล้อเป็นวิเลตนะครับล้อเวลวิเลตตัวเก่านะฮะ เน้นขายตามสภาพนะล้อก็ไม่สวยมากนะคุณลูกค้านะกว้างสิบ สี่ล้อนะฮะตัวนี้ขอบยี่สิบเป็นงานไทยนะฮะเวลบิเลตนะ อี ที ก็สิบห้านะใส่ตัวสูงได้ไม่ล้นนะครับพอดีเลยนะฮะ ล้อมีอาจจะมีเกลือมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ขัดไม่ออกนะคุณลูกค้านะเน้นขายตามสภาพขัดไม่ออกนะฮะ อ่า เน้นขายตามสภาพครับนะหนึ่งวงอ่าวงที่สองเป็นไง ก็มีรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะเออ วงที่สามเป็นไงเอ่ยวงที่สาม วงที่สามโอเคก็พอใช้งานนะใช้ได้เลยทีเดียวก็ก็ถือว่าเป็นมือสองใช้ได้นะฮะ วงที่สามวงที่สี่อ่าโอเคสวยพอใช้งานนะสำหรับคุณลูกค้าที่รับได้นะส่วนยางก็เป็นยางแม็กซิสนะสี่เส้นนะฮะขนาดยาง สองหกห้า ห้าสิบนะครับ อาร์ ยี่สิบ ปียางปีสิบเจ็ดนะครับนะปีสิบเจ็ดทั้งสี่เส้นเลยนะส่วนแก้มยางนี่คือสวยนะแล้วก็ดอกยาง อ่าดอกยางเป็นไงพอใช้งานนะต้องบอกคุณลูกค้าว่าพอใช้งาน อ่ะดอกยางเห็นแล้วปีสิบเจ็ด ปีสิบเจ็ดสองเส้นนะครับปีสิบเก้าสองเส้นนะอ่าปียางนะปีสิบเจ็ดสองเส้นปีสิบเก้าสองเส้นอ่า เส้นสองเป็นไง อ่าพอใช้งานครับเส้นที่สามเป็นไงเส้นที่สาม อ่าพอใช้งานส่วนเส้นที่สี่ล่ะ เส้นที่สี่เป็นไง เส้นที่สี่ก็โอ้พอใช้งานนะก็ ชุดนี้นะครับจัดให้เพียงนะครับราคา เอาไปใช้งานเลยนะก็ครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นนะครับ เอาไปถูกๆเลยนะครับชุดนี้แบบเราๆเลย แปดพัน บาทเท่านั้นพอครับของแถมมีครบนะฮะ แปดพัน เท่านั้นครับชุดนี้นะ แปดพัน บาทนะฮะโอ้โหแบบถูกมากๆทุกคนนะก็เสาร์อาทิตย์นี้เปิดปกตินะพรุ่งนี้ถ้าใครช้านะครับอาจจะไปก่อนนะราคานี้นะ เก้าพัน สองหมื่นสามพัน นะครับเก้าอ่า แปดพัน สองหมื่นสามพัน เก้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับก็ฝากไปด้วยนะบางทีบางคลิปนะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทุกชุดนะเพราะว่าบางทีมาเทิร์นปุ๊บลูกค้ามาเจอนะฮะ อาจจะขายไปก่อนนะใครที่อยากได้ล้อมือสองสภาพดีราคาถูกๆจู่โจมเข้ามาหน้าร้านเลยนะเข้ามาหน้าร้านเราเลยเข้ามาหน้าร้านเราเลยนะฮะ ก็บอกแล้วว่าบางทีไม่ได้รีวิวเลยนะฮะลูกค้ามาเจอปุ๊บ ยังไม่ทันขัดเลยนะลูกค้าให้ใส่ก่อนนะโอเคเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวฝากติดตามนะครับช่องทาง TikTok YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอล้อมือสองคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพรุ่งนี้เจอกันนะถ้าช้าสี่ชุดนี้อาจจะไม่เป็นของท่านก็ได้นะโอเคสวัสดีครับ